วันนี้อาจารย์ขอเก็บเป็นเคสอีกอันหนึ่งนะคะ ที่อยากจะให้เป็นเกร็ดความรู้นะคะว่า เดี๋ยวนี้ศาลนี้น่าจะตั้งมานานแล้ว แต่อาจารย์เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะว่ามันมีหลุมลึกลงไป ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อาจารย์ว่าไม่มงคลนะ ถ้าคุณจะซื้อศาลทั้งทีมันควรที่จะเสมอกันนะคะ ไม่ใช่เป็นแอ่งน้ำแบบนี้ลงไป คุณนึกภาพตามว่าถ้าเวลาที่ฝนตกอ่ะ น้ำมันก็จะขังในบ้านของคุณตาคุณยายท่าน แล้วท่านก็นั่งจมน้ำอยู่ในนี้ อาจารย์ว่ามันไม่น่าจะมงคลนะแบบนี้ เนาะ แล้วก็แบบนี้ก็ไม่ต้องทำนะคะ แบบนี้ก็ไม่ต้องทำนะ เอาแก้วน้ำมา เอาขวดน้ำมา เอาหลอดใส่ บอกเลยว่าถ้าทำแบบนี้บางทีมันเป็นการไม่ให้เกียรติท่านนะคะ แล้วเนี่ยไม่ขึ้นศาลแน่นอนนะคะ เจ้าของบ้านคนนี้นะคะ โทรหาอาจารย์เพราะว่ารู้สึกแล้วว่ามันไม่น่าจะใช่ ก็เลยขอเสี่ยงทายปรากฏว่าท่านก็สื่อสัญญาณไปตอนนี้ได้โชคก้อนใหญ่มากๆเลย ดังนั้นก็เลยบอกให้อาจารย์ช่วยมาดูให้หน่อย เพราะอยากจะเปลี่ยนให้นะคะ ดูแล้วคุณตาคุณยายท่านน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยเพราะอาจารย์สัมผัสพลังได้ แต่ท่านน่าจะเป็นศาลไม้แหละคุณ ขนลุกหนักมาก แสดงว่าท่านอยู่แถวนี้แหละ โอเค อาจารย์มาให้เกร็ดความรู้ตรงนี้เนาะว่าศาลไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เลขท้าย เลขท้ายตรงหัว